สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกถั่วฝักยาวให้ดก แต่มันปลูกไปแล้วล่ะ <laughs> ปลูกไปแล้วแต่ก็จะมาอธิบายขั้นตอนแล้วก็วิธีทำให้ถั่วฝักยาว 1 ดกนะคะ 2 นะ ฝักใหญ่ฝักยาว ฝักไม่สั้นไม่แกร่น แล้วก็ไม่มีเพลี้ยนะคะ ไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอน เลี้ยงยังไงปลูกยังไง ปลูกก็เหมือนทั่วๆไปที่ทุกคนปลูกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าการดูแลก็คือเพิ่มการใส่ใจนะคะ ช่วงที่เขายังไม่ออกดอกป้ากิ๊กก็จะหมั่นรดด้วยน้ำหมักชีวภาพจากในครัว พร้อมกับน้ำหมักขี้วัวนะคะ สลับกันไป อาทิตย์หนึ่งก็อันนี้ก็2 ครั้ง น้ำหมักขี้วัวก็เหมือนกัน ก็อย่าให้ซ้ำวันกันนะคะ น้ำหมักขี้วัวก็แบบเจือจางผสมน้ำรด ก็ดูที่ใบผักเขาถ้าใบเขียวใบงาม เราก็ไม่ต้องเน้นมาก แต่ตัวเนี้ยที่ทำไว้อาทิตย์ละ2 ครั้งอย่าให้ขาด แล้วก็ใบนะคะ ใบถั่วเนี่ยอยากให้เพลี้ยลง ใครมีตัวไหนใช้ตัวนั้น ใครมี อันนี้ไม่มีอะไรก็เอายาฉุน แช่น้ำ1ห่อนะคะ ต่อน้ำ1ลิตรแช่ไว้ เวลาเอาไปพ่นไปรด1ลิตรนะป้ากิ๊กจะตัก น้ำยาฉุนกรองก่อนนะคะ ใส่ไป3ช้อนต่อ1ลิตรค่ะ คอยพ่นสลับกับน้ำส้มควันไม้ ใครไม่มีก็เอายาฉุนอย่างเดียว หรือว่ามีตัวอื่น น้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำสารสะเดาอะไรก็ได้ แต่อย่าปล่อยนะคะ ถ้าเพลี้ยลงแล้วก็คือหมดกันเลยค่ะ พอเขางามนะ เริ่มจะออกดอก ทีนี้เรามาให้ตัวนี้เลยค่ะ ได้ผลแน่นอนนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ที่สำคัญก็คือ พอใกล้จะออกดอกเห็นปลีมานิดนึงทำตัวนี้ไว้เลยนะคะ ทำฮอร์โมนไข่ไว้เลยค่ะ อันนี้ 2 in 1 ฮอร์โมนไข่ผสมนมสด ไม่ได้ให้เยอะค่ะ เป็นสูตรเข้มข้นหัวเชื้อ 10 ลิตรจะใส่แค่2ช้อนนะคะ ป้ากิ๊กจะกรองลงในนี้เพราะว่า ถ้าเอาไปใส่เลยนะคะ เวลาลงฟอกกี้เอาไปพ่นจะอุด เพราะว่าเป็นไขมันค่ะ จะไปอุดรูกระบอกของเรา เดี๋ยวจะเทกลับในนี้น้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ EM ใครไม่ได้ทำก็ไปซื้อมาใช้เอาก็แล้วกันนะคะ ใส่ไปแค่ ช้อน น้ำ10 ลิตรนะใส่ไปแค่นี้ช้อนเดียวค่ะ ตามด้วย อันนี้เราไม่ต้องใส่ไปในนี้นะคะ เอาใส่ไปในฟอกกี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาก็บอกไว้แล้วว่า1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตร เพราะฉะนั้น อยู่ที่ฟอกกี้ของเราว่าเราจะเอาตัวไหนใส่ของป้ากิ๊กนี่ก็2ลิตร ก็จะใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ฝานี่ก็กะเอาเกือบๆ1ช้อนโต๊ะ อันนี้1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ เวลาจะพ่น คือถ้าเราทำจริงปฏิบัติจริงนะคะ มันไม่ยาก แต่ถ้าดูแล้ว ไม่ทำ ใช้วิธีท่องเอาก็จะจำยากหน่อยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าใช้วิธีท่องจะจำยาก เราก็จะกรองลงในนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราทำเป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะรู้ของเรา อันนี้ดูแล้วก็ จำเอากันแล้วกัน10น้ำ10ลิตรป้ากิ๊กจะใส่ฮอร์โมนไข่แค่2ช้อน ตักยากเทลงในนี้เลยนะคะ แป๊บหนึ่ง ช้อนนี้ก็อยู่ในสวนนี่แหละ เสร็จแล้ว คนให้เข้ากันนะคะ เราก็เติมลงในนี้ของเราเลย ที่มีน้ำส้มควันไม้ ส่วนยาฉุนวันไหนที่เราไม่ได้พ่นน้ำส้มควันไม้เราก็เอายาฉุนมาผสมน้ำพ่น อย่าให้เพลี้ยขึ้นค่ะ ถ้าเพลี้ยขึ้นถั่วฝักยาวของเราฝักจะหงิกงอแล้วก็ไม่ยาวไม่สวย ส่วน EM นะคะ มีผลอย่างมากเลยค่ะ ช่วยย่อย สลายนะคะธาตุอาหารในดิน อินทรีย์วัตถุต่างๆ ทำให้ผักงามได้ค่ะ บำรุงใบบำรุงดอก บำรุงผลก็ได้ค่ะ EM ทำไว้ถ้าไม่ทำก็ซื้อติดบ้านไว้นะคะ น้ำส้มควันไม้มีมั่งไม่มีมั่งก็แล้วแต่สะดวกทีนี้เราก็ไปพ่นเป็นประจำ คุณลุงลุกมาเลยค่ะ มาดูถั่วป้ากิ๊กซิว่าดกอย่างที่ป้ากิ๊กบอกไหม การบำรุงน้ำที่ป้ากิ๊กทำเมื่อสักครู่นะคะ พอเราพ่นเสร็จเราก็เอาน้ำตัวนั้นมารดที่พื้นดิน ให้เขา ทุกครั้งที่พ่นเหลือก็เอามารดจะให้ดูผลก่อนนะคะ ยังไม่ต้องพ่นเดี๋ยวให้ดูก่อน สวยไหม นี่ ฝักใหญ่ฝักยาว แทบทั้งนั้น อันนี้เขายังไม่โต ถ้าโตก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ รับประกัน 100% นะคะ เห็นไหม เนี่ย สวยไหมคะ เดี๋ยวค่อยพ่นเนาะป้ากิ๊กจะพาส่องก่อนจะได้ชื่นใจ ดกมากๆ นี่ค่ะ เห็นไหม กำลังออก เห็นไหมในนี้เป็นช่อเป็นดอกออกดีจังเลยป้ากิ๊กตัดยอดทิ้งหมดเลยค่ะแล้วก็ทะลักออกมาเป็นดอก เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะส่องรอบๆต้นนะคะ เนี่ยดูข้างล่าง สวยอลังการ นี่ค่ะอันนี้กำลังจะยาวใหญ่เหมือนกับฝักนู้น บำรุงไปเถอะค่ะรับรองว่า ได้ผล 100% ขอให้ดูแลบำรุงนะคะเห็นไหม สวยไหมคะ โชว์ได้เลยค่ะ รอบเลยนะคะ รอบเลย สวยไหม ฝักเล็กๆอยู่ข้างบนเต็มคุณลุงซองทั้งนี้อีก โอ้โหสวยสุดยอดเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยแล้วฝักเล็กๆตรงเต็งอยู่ข้างในนี่เต็มไปหมดเลย นี่ยาวๆทั้งนั้น เป็นไงโกอินเตอร์ไหม <laughs> ชื่นใจจริงๆค่ะอันนี้ก็คือการดูแลเต็มที่ขอให้ใส่ใจดูแลแล้วก็เพลี้ยนะคะเพลี้ยไม่มาหนอนไม่มา เพราะการใส่ใจของเราแต่มดยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะทำไมห้ามไม่ได้นะคะเรื่องของมดดำเขาจะมาสำรวจว่าเขาจะเอาตัวเพลี้ยนำมาไว้ได้ไหม เขาจะขึ้นขึ้นลงลงก็ปล่อยเขาแต่เราจะต้องพ่นของเราอย่างสม่ำเสมอในเมื่อเข้ามาดูแล้ว นะคะเขาก็ยังไม่มั่นใจวันหลังเขาก็มาอีกไปไปมามาเขาก็ ถอดใจก็จะไม่เอาเพลี้ยมาก็จะไม่มีนะคะใบก็จะสวยสะอาด วิธีก็คืออย่างนี้นะคะ พ่นเข้าไปเลย บำรุงทั้งดอกทั้งผลทั้งใบนะคะ อาทิตย์ละ2 ครั้ง วันเว้น2 วันก็ได้เว้น3 วันก็ได้นะคะ น้ำที่เหลืออย่าลืมรดที่พื้นให้เขา สวยไหม ปลูกให้ได้อย่างนี้นะคะทำให้ได้อย่างที่ป้ากิ๊กบอกรับรองว่า ได้ถั่วฝักยาวสวยๆไว้อวดไว้โชว์แน่นอนถั่วฝักยาวอินทรีย์นะ ไม่ปลูกไม่ได้กินหวานกรอบหอมอร่อย ไปซื้อนี่เหม็นเขียวแล้วก็อันตรายมากค่ะ อันนี้พันธุ์ลายเสือที่ป้ากิ๊กหวงนักหวงหนา อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์จากข้างบ้านที่ปลูกแล้วถ่ายคลิปไปแล้วแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ก็เอามาปลูกตรงนี้ อันนี้ก็จะเก็บต่อนะคะ จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้รู้สึกว่า ป้ากิ๊กคิดแล้วว่าคงยังไม่กิน จะเอาไว้ทำพันธุ์ก่อน นะฝักใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้น โอเคนะคะ ใครสนใจปลูกถั่วฝักยาวอินทรีย์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพันธุ์ลายเสืออย่างป้ากิ๊กนะ พันธุ์อะไรก็ได้ขอให้เป็นถั่วฝักยาวแล้วปลูกแบบนี้ดูแลแบบนี้รักษาแบบนี้ รับรองเลยค่ะได้ผล 100% มีถั่วฝักยาวอินทรีย์ไว้กินแน่นอนค่ะโอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ